แบตหมดแล้วนะ
ไปไปข้างข้างหลังข้างหลังแล้วจัดแถวอย่าเพิ่ง
ผมใช้ของผมถ่ายอยู่
เดี๋ยวต้องรอคำสั่งก่อน
อ๋อนี่บัตรกินลูกไป
รอคำสั่งก่อน
ถ้างั้นต้องมือถือตัวเองถ่าย
ใช่ใช่ใช้อยู่ครับใช้
ทุกคนไปต่อแถวคนเลยเจ้า ค่ะไปทางโน้นเลยนะคะคุณแมทธิวไปต่อแถวด้านโน้นเลยนะคะ ค่ะเดินไปต่อแถวด้านโน้น อ่าเดินเป็นแถวมาเลยนะคะ ตั้งเรือตั้งเรือ ต่อนี่เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลย
ร้อนมากเลย อ่าคนที่รับไข่ไปตั้งฐานจิตเนาะขอถวายไข่แด่องค์พ่อพญานาคเนาะ
และบริวารของพ่อ
และบริวารขององค์พ่อพญานาค อ่าตั้งฐานจิตเนาะขอน้อมถวายไข่แด่องค์พ่อพญานาคและก็บริวารขององค์พ่อพญานาคเนาะอ่าเวลาเราฮือ ถวายอย่าโยนนะอย่าโยนน้อมถวายเนาะ
จิตจิตยังต้องลอง
อ่าจิตฮือใจจิตว่าน้อมถวายเนาะ อาการกิริยาเขาก็จะไปตามจิตของเรา น้อมถวายแด่องค์เป่าพญานาค
เดี๋ยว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 อากงจะทำตัวอย่างให้ดู
อ่าอ่าคือตัวเองเขาตั้งฐานจิตไว้แล้วอากงอ่าจะเป็นตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างให้เรานะเป็นต้นแบบ
ติดติดกันเลย ถอยมาจิวถอยมาหน่อยถอย